สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้ป้าสิมาถ่ายให้เบิ่งถึงความงามของดอกแคป่าค่ะ ป้าไปเก็บดอกแคป่ามามื้อนี้ค่ะ โอ้ย ยังมีเทิงมดดำ มดแดง เพียบเลยค่ะ ค่ะ เพิ่นมากินน้ำหวานจากดอกแคป่าเนาะค่ะ เพียเพิ่นมากินน้ำหวานจากดอกแคป่าค่ะ ป้าก็เก็บใส่ถังใส่กระป๋องมาค่ะ เออ เก็บใส่เต็มเขา ห้วย งามตัวนี่ เออ ป้าก็เลยจัดเป็น อ่า กระเช้าดอกแคป่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า โอ้ สวยอีหลี งามอีหลี คือจั่งป้าเห็นนี่ค่ะ กระเช้าดอกแคป่า งามค่ะ งามหลาย อืม ค่ะ คันสมมุติว่าเป็นสมัยก่อนเนาะค่ะ นี่ ป้าก็สิเฮ็ดเป็น อ่า สคสได้เลยล่ะค่ะเนี่ย นี่ สคสส่งความสุขค่ะ ให้เพื่อนๆได้นะคะ นั่น ป้าก็มีท่านผู้ชมอยู่จั่งซี้ ป้าก็สิให้ท่านผู้ชมแล้วค่ะ เอฟ ซี ของป้าทุกคนอวยพรความสุขให้เนาะค่ะ อืม งามหลายค่ะ ขาวจ้านผ่านอยู่ เอ่อ กีบ กีบดอกตรงช่วงปลายก็ อ่า ยักเป็นคลื่นเนาะค่ะ โอ้ สวยงามมากค่ะ เพีย นี่ สวยงาม เป็น เป็นคลื่น เป็นเกลียว อ่า นี่ อยู่ไว้สวยค่ะ นี่ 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 สวยมากเลยนะคะ นี่ อืม ดอกไม้ธรรมชาติ กินก็ได้ งามก็ได้ค่ะ นี่ กินก็ได้ งามก็ได้เนาะ เอาไปฝาก อ่า เพื่อนฝูงฝากญาติมิตรได้หมดค่ะ นี่บ่แม่นสวยอย่างเดียว สวยพร้อม กินได้พร้อมค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามหลายเด้อค่ะเด้อ อืม นี่ เปรียบกับคนก็คือความงามพร้อมทุกส่วนค่ะ นี่ ความงามพร้อมทุกส่วนเลยล่ะค่ะ นี่ สวยงามอีหลีค่ะ นั่นล่ะพอ โอ้ เก็บใส่ไปแล้วมันก็เต็ม เอ้า งามตัวนี่สะดอกพี่มดแดงแฝงพวงมะม่วง เพิ่นก็ไต่หากินน้ำหวานจากเกสรเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าก็สิเอามาแกง อ่า ใส่หมู บ่แกงดอกป้าสิเฮ็ดลาบค่ะ มื้อนี้ลาบดอกแคป่าเนาะค่ะ ป้าสิเฮ็ดลาบดอกแคป่า สิถ่ายลงคลิปให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้เบิ่งพร้อมว่าลาบดอกแคป่าเป็นจั่งใดของป้ามื้อนี้เป็นจั่งใด อืม เป็นตากินบ่ค่ะ ลาบดอกแคป่าค่ะ นี่ค่ะ ความงามของดอกแคป่าเนาะค่ะ โอ้ย แค่เก็บใส่อันกระป๋องแบบบ่ได้ตั้งใจ เออ ก็ยังงามปานนี้ค่ะ ถ้าเราตั้งใจเฮ็ดสิงามปานใดล่ะค่ะ เนี่ย อืม ค่ะ สวยมาก สวยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ